สวัสดีค่ะ วันนี้ออนจะมาทำคลิป unbox Gucci นะคะ มาดูกันนะคะว่าด้านในคืออะไรนะคะ ออนไปได้น้องมาเมื่อวานนะคะทุกคน ก็เลยมา unbox นะคะ คลิป unbox นี้นะคะ เอ่อ จะมา unbox ให้ทุกคนดูว่าด้านในคืออะไรนะ โอเคค่ะ ออนแกะริบบิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านในกันเลยนะคะว่าคืออะไรนะคะ เปิดด้านในกล่องแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีกระดาษปิดอยู่ด้านบนนะคะ เปิดกระดาษออกแล้วนะคะ ก็จะมีถุงด้านในสองถุงนะคะ มาดูกันว่าคืออะไรนะ อ่า ทุกคนเห็นด้านในแล้วใช่ไหมคะ ดำๆนี้คืออะไรหนอ มันอยู่ในถุงนะคะ เดี๋ยวออนดึงถุงออกก่อนนะคะ สิ่งนั้นก็คือรองเท้านั่นเองนะคะ รองเท้านี้นะคะ เนื่องด้วยใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะคะ ออนเลยตัดสินใจซื้อรองเท้า Gucci คู่นี้นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าน่าจะใส่สบายนะคะ เดี๋ยวขอแกะอีกถุงหนึ่งมาให้เห็นเป็นคู่กันแล้วกันนะคะ นี่จ้าพอแกะออกมานะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีขนเฟอร์เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะกันความหนาวนะคะ ก็คือจะเป็นรองเท้าที่ใส่หน้าหนาวนั่นเองนะคะ ด้านข้างของน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวออนจะได้ใช้พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็มา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าด้านในกล่อง Gucci ที่ออนไปได้มามีอะไรนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สิ่งที่ออนไปได้มานะคะ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ inbox มาได้นะคะ โอเค น้องสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ทดลองใส่น้องเดินและ ขออนุญาตไปแกะ แล้วก็เอากระดาษออกนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้ มาดูกันว่าพรุ่งนี้ออนจะไปเที่ยวที่ไหนและพาน้องไปเดินที่ไหนบ้าง มาดูกันนะจ๊ะ